สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ Palm Bicycle Channel ครับ เมื่อวานผมก็ทำคลิปเกี่ยวกับรีวิวรองเท้าเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็คือรองเท้าจาก W23 แล้วก็พี่ชื่อพี่อะไรครับ
พี่ติ๋มค่ะ
พี่ติ๋มนะครับ ก็ ติดตาม YouTube เรานะครับผมวันนี้เขาก็เลยจะมาจัด รองเท้านะครับผมพร้อมคลีทเลย แต่ว่าพี่เขาบอกว่าไม่มีความรู้เลยเนาะเริ่มครั้งแรกนะครับผมก็เลยมาขอให้ผมช่วยวิธีการใส่วิธีการถอดนะครับผมแล้วก็การติดตั้งคลีทต่างๆ ก็ถือโอกาสนี้นะครับผมทำเป็น vlog เลยดีกว่าทำเป็น vlog ดีกว่านะครับผมว่าอันนี้จะไม่ได้ทำเป็นแบบ Official วิธีการสอนนะครับผมก็คือวิธีการทำงานของร้านเนี่ยว่าผมจะ บอกลูกค้าวิธีการใส่ถอดคลีทแล้วก็การติดตั้งอย่างนี้ยังไงนะครับผมก็เดี๋ยวเราจะไปเริ่มกัน ก็ตอนนี้นะครับผม ก็จะมีรองเท้า W23 ตัวนี้นะครับผมชอบสีนี้เนาะ
ค่ะ
เด่นนะเด่นมากเลยนะครับ
งาม
แล้วก็ ตัวคลีทครับ ตัวคลีทตัวนี้ก็จะเป็นของ e q u s t a นะครับผมแต่ว่าสำหรับ Shimano เพราะว่าพี่เขามีบันไดอยู่แล้วของ Shimano นะครับผมจริงๆเขาไม่ใช่ใช้รถคันนี้นะเขาใช้ตัว Twitter DBRS นะครับผมก็เอามา service ด้วย แต่ว่ามันใส่แกนใหญ่ไม่ได้นะครับผมล้อมันเป็นแกนใหญ่เนาะแกน 12 ตอนนี้ก็ต้องใช้แกนเหล็กอยู่นะครับผมก็เลยยืมรถจากร้านมาปั่นก่อน เพราะฉะนั้นเดี๋ยวไปดูวิธีการทำงานนะครับผมตั้งแต่การตั้งคลีทแล้วก็การใส่เป็นยังไงนะครับผมไปดูกัน
โอเค อันนี้อีกนิด
ครับอย่างแรกนะครับผมก็คือเราต้องหาคล้ายๆแบบนั่งบนโต๊ะดีกว่า ไม่ต้องนั่งบนเก้าอี้ก็ได้นะครับผมแล้วก็ให้นั่งให้ธรรมชาติที่สุด ตอนนี้เราต้องหาจุดที่จะวางคลีทให้ได้ก่อนนะครับผมจุดที่วางคลีทก็คือจุดที่นูนที่สุดของเท้านะครับผมไม่ใช่ของรองเท้านะครับผมคือของเท้า นะครับผมว่าตัวอุ้งเท้าของเราเนี่ยอยู่ที่ไหนนะครับผมตรงนี้ก็โดนพอดีเนาะนิ้วโป้งก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับผมแล้วก็คลำดูตรงนี้แข็งดีนะครับเหมือนว่าเป็นตัวกันกระแทกเท้าเราด้วยนะตัวเนี้ยเป็นพลาสติกนะครับ แล้วก็ที่อ้วนที่สุดของเท้าพี่เขาจะอยู่ตรงนี้เห็นไหมครับผมที่นูนๆนะครับผมเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยตรง center เนี่ยต้องอยู่ที่แกนบันไดนะครับผมเลือกใช้ชอล์กเพราะว่ามันลบง่ายดีนะครับผมบางคนได้ใช้ marker มันลบไม่ออกนะก็ใช้ชอล์กเนี่ยนะครับผมเดี๋ยวมันก็ลบง่ายดีนะครับ อีกฝั่งหนึ่งก็เหมือนกันนะครับผมฝั่งนี้ฝั่งด้านในก็เหมือนกันเห็นไหมครับว่าตรงไหนที่ปูดที่สุด ตรงนี้นะครับปูดที่สุดใช่ไหมครับแล้วก็จะหมายไว้ตรงนี้ นะครับผมทำอย่างนี้ทั้งสองข้างนะครับผมฝั่งนี้ด้วยนะครับ ขีดไว้เป็นเส้น แล้วก็ฝั่งนี้ นะครับ อันเนี้ยคือจุดที่เราจะต้องวางแผ่นคลีทนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยคือสรีระคนเราจะไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นเป็นเรื่องปกติครับที่ซ้ายกับขวาจะบิดไม่เท่ากันนะครับผมก็คือพูดง่ายๆครับนั่งบนโต๊ะแล้วก็ปล่อยขาตามสบายนะครับปล่อยขาตามสบาย เห็นไหมครับถ้าเราดูจากด้านบนนะครับขึ้นมาดูจากด้านบนเห็นไหมครับว่าเท้าข้างนี้จะบิดออกไปฝั่งนี้มากกว่า เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นข้างนี้ต้องบิดมาฝั่งนี้มากกว่า ไม่ต้องเขียนนี้ก็ได้นะครับ ก็จำเองก็ได้นะครับ อันนี้ผมทำให้ดูในวิดีโอเฉยๆบิดมากกว่านิดนึง ข้างนี้จะตรงกว่า ใช่ไหมครับ ก็จะได้เห็นว่าองศามันอยู่ไหนนะ แล้วก็ปกติคนเรานะครับผม เราจะไม่เดินแบบนี้ใช่ไหมครับทางบางคนใส่ผิดมันจะตรงแบบนี้นะครับ เราปกติคนเราจะไม่เดินแบบนี้ คนเราต้องเดินแบบแบะเท้านิดนึงเป็นธรรมชาติใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นการใส่คลีทก็เหมือนกัน การใส่คลีทตรงนี้ปูดสุดก็จริงนะครับผม เราจะเริ่มจากจุดนี้ ที่มันปูดสุดนะครับ แล้วก็จะหักออกนิดนึง เพราะว่าธรรมชาติของเราจะเดินอย่างนี้นะครับผมวิธีการใส่คลีทใส่อย่างนี้ครับ ครับ ก็อันนี้คือคลีทของเสือหมอบนะครับ ก็ลองสังเกตง่ายๆนะครับผม อันนี้ของ Shimano อันนี้ของ e x u s t a นะครับ ตัว Shimano เนี่ยเห็นไหมว่าจะมีร่องอยู่ตรงนี้ ร่องตรงนี้นะครับผม ก็คือตรง center ที่เราขีดเมื่อกี้ควรจะอยู่ตรงนี้นะครับผม ของ e x u s t a จะเห็นได้ชัดน้อยกว่านะครับผม แต่ก็จะอยู่ตรงนี้ เห็นไหมครับ อันเนี้ยคือของ e x u s t a นะครับผม ก็วิธีการใส่ก็ใส่ง่ายๆนะครับ ไม่มีซ้ายกับขวานะ ใส่เข้าไปนะครับ ด้านนี้นะครับ เหล็กต้อง ก้มลงอย่างนี้นะครับ 3 อัน ครับ ใช้จาระบีก็ได้ครับ หรือว่าใช้สเปรย์ไปก่อนก็ได้ เพราะว่าเหล็กชนเหล็กเนาะ เราก็ขัน ให้พอหลวมๆมือนะครับผม แล้วก็จำขีดเมื่อกี้ได้ไหมนะครับผม เราก็ใส่ตามขีด นะครับ ให้มันอยู่ที่ขีด แล้วเราก็ปรับทุกอย่างให้มันแบบกลางๆไว้ก่อนนะครับผม ปรับกลางๆไว้ก่อน ไม่ต้องกลัวขาโดนบันไดนะครับผม มันไม่โดน ปรับกลางๆไว้ก่อน นะ แล้วก็พอเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ บอกว่าคนเราต้อง แบะขานิดนึง เพราะฉะนั้นพอเราใส่แล้วปุ๊บ เราก็ แบะออกนิดนึงนะครับผม เราจะแบะอย่างนี้ใช่ไหม เราก็ต้อง แบะออกนิดนึง นะครับผมนิดเดียวนะครับผม แล้วก็ลองใส่ดู ขันแน่น นะครับ ครับ เสร็จแล้วนะครับผมทำอีกข้างหนึ่งเหมือนกัน ข้างนี้จำได้ไหมครับว่าข้างนี้จะต้องบิดมากกว่าที่ผมทำเครื่องหมายไว้นะครับผมก็บิดออกไปมากกว่า นิดหนึ่งนะครับ แล้วก็ล็อก เรียบร้อยครับติดตั้งเรียบร้อยแล้วแต่ว่าอันนี้ไม่ใช่เสมอไปนะครับก็เป็นการเริ่มต้นที่ดีเฉยๆแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันขึ้นอยู่กับการปั่นด้วยพอเราปั่นไปเรียบร้อยนะครับผมเราขึ้นแล้วเราก็จะรู้เองว่าเท้ามันบิดเกินไปหรือเปล่ามันฝืนธรรมชาติเกินไปหรือเปล่านะครับหรือว่า มันดีทุกอย่างแล้วปั่นไปปั่นมานะครับผมปั่นยาวนิดนึงแล้วรู้สึกเจ็บเข่าฝั่งไหนฝั่งนั้นนะครับก็พยายามปรับเปลี่ยนไปเรื่อยๆมันใช้เวลาหลายเดือนครับกว่าจะทำได้นะครับผมกว่าจะหาจุดที่เราชอบเนี่ยมันใช้เวลาหลายเดือนเพราะฉะนั้นถ้าเรา เปลี่ยนคลีทนะครับผมคลีทตรงนี้เริ่มพังแล้วเริ่มเดินไม่ได้แล้วหาตำแหน่งไม่ได้แล้วเงี้ยครับผมแนะนำให้ขีดเส้นก่อน ทุกครั้งที่จะเปลี่ยนคลีทนะครับผมเพราะว่าการกลับมาหาตำแหน่งอีกทีเนี่ยมันยากมากนะครับผมโอเคปะเดี๋ยวไปลองบนเทรนเนอร์กันครับ ครับผมอันนี้ก็ จำลองสถานการณ์ในการลองคลีทที่ดีที่สุดก็คือการใช้เทรนเนอร์เนาะการใช้เทรนเนอร์นะครับผม อันนี้คือบันไดเสือหมอบนะครับธรรมชาติของบันไดเสือหมอบทุกชนิดก็คือมันจะให้ที่หนักกว่าเนี่ยอยู่ด้านหลัง วิธีการใช้นะครับผมก็คือใช้ปลายเท้าสะกิดมานิดนึงปลายเท้าสะกิดมานิดนึงมันจะอยู่ในตำแหน่งที่ถูกต้องนะครับเกี่ยวเอาหัวตรงนั้นนะเกี่ยว แล้วหลังจากนั้นปุ๊บค่อยกดตึกนะครับผมเริ่มต้นง่ายๆครับเริ่มต้นขาที่เราถนัดขวา เราเริ่มต้นจากขวาก่อนนะครับผมเพราะฉะนั้นเราเข้าไปปุ๊บแล้วก็ตึกที่ประมาณ2นาฬิกานะครับ3นาฬิกาอยู่นี่ขึ้นมาประมาณ2นาฬิกาหานะครับผม หาก่อนแล้วก็มาตรงนี้แล้วก็กด ตักนะครับผมแล้วก็กอขึ้นมานะครับกอขึ้นมาเพื่อจะให้เริ่มปั่นนะ ปั่นปุ๊บนะครับเริ่มปั่นปุ๊บไปเลยนะครับ เริ่มปั่น นะครับผมตอนที่เราเริ่มปั่นไปเรียบร้อยแล้วปุ๊บอีกข้างหนึ่งก็จะขึ้นมาแล้วก็เสียบ ปั๊บนี่นะครับผมเดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับผมต้องขออภัยผมไม่ได้ใส่รองเท้าคลีท ผมใช้อีกยี่ห้อหนึ่งครับมันไม่มีรองเท้าตัวนี้นะครับก็ง่ายๆนะครับผมมันจะตั้งขึ้นอย่างนี้ใช่ไหมเตะเข้าไปนะครับปลายเท้าสะกิดมันจะอยู่ตรงนี้นะครับลงมาแล้วมันจะแกลกนะครับแกลกขึ้นเรียบร้อยแล้วก็ปั่น ตรงนี้ก็จะอยู่ประมาณ2นาฬิกาเหมือนกันแล้วก็แตกแล้วก็ปั่น นะครับ แล้วก็เห็นไฟแดงอยู่ข้างหน้าแล้วปุ๊บหรือเราจะจอดอยู่ข้างหน้าแล้วปุ๊บปล่อยฟรีขาครับ อยู่ประมาณนี้นะครับประมาณ 1-2 นาฬิกาแต๊กนะครับลงเบรก แต๊กออกนะครับก็อ่ะลองดูครับผม ครับเห็นไหมครับมันจะขึ้นอย่างนี้ครับเตะเลย เอาปลายเท้าสะกิดใช่ครับปลายเท้าสะกิด ครับสะกิดหาก่อน ครับ ปลายเท้าสะกิด เสียบเข้าครับเสียบเข้าเห็นไหมเสียบเข้านะครับผมลงมาแท็บ แท็บเรียบร้อยนะครับผมกอขึ้นมา1 2ขึ้นเลยครับ
นี่
นะครับข้างนู้นไม่ได้ยังไม่ได้ไม่เป็นไรปั่นไปก่อนล้อต้องหมุนตลอดนะครับผมเพราะเราขึ้นไปแล้วไม่งั้นมันจะล้มนะครับก็ปล่อยมันลอยขึ้นไปหาเจอหรือยังครับ
ยัง
หายังไม่เจอชะเง้อดูนิดเดียวครับเตะครับตอนนี้มันกลับด้าน เตะขึ้นนะครับวับลงไปข้างล่างสุด แป๊บ แป๊บใช่ๆมาครับมาข้างล่างแป๊บกดน้ำหนักลงไปครับเรียบร้อยครับ
อ๋อ
ไป นะครับตัวนี้ยังจะแท็บไม่มากนะครับเพราะว่า เสียงมันยังอ่อนอยู่เพราะว่าสปริงตัวนี้อ่อนสุดนะครับสำหรับมือใหม่ก็ปรับอ่อนสุดเลยก็ดีเพราะว่ามันถอดง่ายดีนะครับ แล้วก็ถ้าคุณแน่นขึ้นอีกนิดนึงเสียงแท็บจะดังขึ้นแต่ยังไงต้องมีเสียงแท็บนะครับผมแปลว่าตัวนั้นยังไม่เข้าโอเคครับปั่นไปด้วยความเร็วนะครับเรียบร้อยแล้วปุ๊บพอถึงไฟแดงฟรีขา ฟรีขา ฟูนะครับ ถอดครับ ครับถ้าพี่ถอดถนัดตรงนี้พี่ก็จำไว้ว่าพี่จะถอดถนัดถอดตรงนี้นะครับผมบางคนก็ถนัดถอดตรงนี้บางคนก็ถนัดถอดข้างล่างก็ไม่เป็นไรแค่บิดเท้านะครับบิดเท้าเฉยๆปล่อยฟรีขาเบรกแล้วก็ลงมาครับ ลงมา ข้างนี้ยังไม่ต้องเอาออกก็ได้เพราะว่านี่แค่ติดไฟแดงยังไงก็ไปต่อนะครับผมก็เหมือนเดิมครับกอขึ้น
ขึ้นไว้
แล้วก็ไปเลย
ไป เออต้องเอาด้วยเหรอ
ครับ
สามสามหา
ใช่ครับยังหาไม่เจอไม่เป็นไรใช้อุ้งเท้าปั่นไปก่อนข้างนี้นะ
ค่ะ
ครับ หาเจอแล้วยัง เอาใหม่เตะใหม่เชิงครับ ใช่ ครับลงแป๊บ
อืม
ครับ
เดี๋ยวมันก็จะคล่องแล้วเนาะ
มันจะต้องคล่องครับ ไปเลยครับ แล้วมันเป็นเรื่องธรรมดานะครับผมไม่ต้องซีเรียสนะว่าเราตกครั้งแรกก็เรารู้สึกว่าเราเข็ดกับมันนะมันเป็นเรื่องธรรมดาครับทุกคนตกทุกคน professional ก็ตกนะครับผมเพราะฉะนั้นก็ทำใจไว้หน่อยว่ายังไงก็ล้มครับ <laughs> เป็นกำลังใจให้ทุกคน อ่ะ ซ้อมกันจนกว่าจะได้นะครับผมเดี๋ยวเราออกไปข้างนอกถนนจริงกัน
โอ้แปะแกะต้องแปะ
<laughs>
ยังเชื่อแปะเถอะ
ลงแท็บที่จริงเจอแล้วนะครับผมตอนลงมาปุ๊บมันจะแท็บเลย ครับผมลองใหม่ครับ
ไฟแดงไฟแดง
แดงฟรีขาหัก ครับ
เออตะกี้มันเข้า
ขอดูการปั่น แล้วมาดูลักษณะการตั้งคลีทนะครับผมมาดูด้านหน้า คุณจะเห็นเลยนะครับผมตอนที่เขาปั่น ดูตรงกลางนะครับ เห็นไหมครับว่าเท้าหนึ่งนะครับผมถ้าชนขาบันไดก็ให้เปลี่ยนตำแหน่งซะออกมาหน่อยอันนี้ไม่ชนเห็นไหมครับไม่ชนเรียบร้อยแล้วปุ๊บขาแบะถูกต้อง นะครับผมให้เริ่มต้นจากจุดนี้ก่อน ถ้า เรื่อยๆแล้วปุ๊บเราปวดเข่าเราก็ค่อยปิดองศานิดๆหน่อยๆเท่านั้นเองครับผม โอเคครับฟรีขาครับ หักปุ๊บลงบีบเบรก เบรกโอเคครับอ่ะขึ้นออกตัวใหม่ไฟเขียว ปุ๊บขึ้นเลยครับปั่นก่อนปั่นก่อนอย่าเพิ่งมองโอเคครับแล้วก็ค่อยหาใหม่เตะ เตะ ครับ
เหมือนเป็นอย่างไรเนี่ย
ยังฟรีขาอยู่ได้เพราะว่าล้อยังหมุนอยู่ไปครับ เตะ ตับ มาตรงนี้กดแค่นี้เองครับมันจะแตกประมาณตรงนี้ ปึ๊บออกออก ครับบีเบ ครับเอาใหม่อีกรอบนึง ปั๊บโอเคเห็นไหมครับเริ่มได้แล้ว โอเคตอนนี้เริ่มจากศูนย์เลยนะครับผมเริ่มใส่ใหม่เลยโอเคครับไฟแดงอันนี้ถึงบ้านแล้วถึงบ้านแล้วไฟแดงบีบปุ๊บลงเอาข้างนู้นออกด้วย ครับโอเคครับเริ่มใหม่หมดเลยหาใหม่หมดเลยเหมือนว่าเรากำลังเพิ่งเริ่มนะครับ เรียบร้อยแล้ว ใช่ครับ โอเค ครับ
ใช่เนาะ
นะ
มันหนองไปแต่แก่น้องปาม
<laughs> โอเคครับก็
มาเก่งจ้ะ
<laughs> ไปไหม
ไปแต่มาเก่งจ้ะ
<laughs> ก็สำหรับใครที่ไม่มีเทรนเนอร์นะก็ไม่เป็นไรครับจับบนเสาไว้ก่อนนะครับจับเสาไฟเสาอะไรก็ได้ไม่อย่าไปจับเสาไฟเดี๋ยวไฟดูดจับเสาไว้ก่อนแล้วก็ลองใส่ดูปั่นสักรอบนึงนะครับผมแล้วกลับมาที่เดิมพยายามถอดออกก่อนที่จะจับเสาอีกทีหนึ่งนะครับผมถ้าไม่มีเทรนเนอร์นะแต่ก็สามารถทำได้นะครับผมก็ฝากไว้ก่อนนะครับผมสำหรับคลิปเป็น vlog ดีกว่าไม่ได้เป็นคลิปนะครับผมเป็น vlog เกี่ยวกับการใส่คลีทที่เราบอกลูกค้านะครับผมก็ศึกษามา เยอะนะครับผมจากคลิปฝรั่งอะไรต่างๆด้วยแต่จริงๆแล้วมันก็คือประสบการณ์ที่ผมใช้ว่าผมใช้ยังไงผมก็มาบอก ผมก็ถูกสอนมาอย่างเงี้ยผมก็มาบอกคุณอื่นอีกทีนึงแล้วผมก็มาบอกคุณอีกทีนึงนะครับผมก็ ลากันไปก่อนนะครับผมถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยส่วนใครยังไม่ได้กด subscribe กด subscribe นะครับจะได้ไม่พลาดสาระดีๆจากร้าน palmbike อย่างนี้นะครับผมลากันไปก่อนครับขอบคุณพี่ติ๋มครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับ